ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะคะ ทรัมป์เขาก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะ หลากหลาย เขาบอกเขาจะจบสงครามรัสเซียยูเครนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็จะดูเดือด พอสมควรให้ประธานาธิบดีปูตินมาเจรจากับทางยูเครน แล้วก็จะกดดันยูเครนด้วยวิธีการ ลดความช่วยเหลือทางการทหารทางการเงินลง ยูเครนก็คงต้องคุยถึงไม่คุยก็แพ้ แล้วสุดท้าย นะครับ บริเวณ ที่รัสเซียยึดไปแล้วครองอยู่ขณะนี้ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาบอกว่าจะแบ่ง ถ้าไม่ตกลงกันได้จริงๆก็น่าจะยุติไม่ยากนะครับไม่ยากสงครามที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เรื่องพวกนี้ก็ทำให้หลายคนบอกว่าทรัมป์จะเข้าใจดีที่สุด แล้วก็เป็นนักธุรกิจก็ไม่มีใครอยากเห็นสงคราม
จะจบในยุคของทรัมป์แน่นอนใช่ไหมคะ ในสมัยนี้เนี่ยเราเห็นสงครามรัสเซียยูเครนจบแน่ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนถามความเห็นอาจารย์ก็คือผลกับภูมิรัฐศาสตร์โลกนะคะ ทรัมป์เขาก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะ หลากหลาย เขาบอกเขาจะจบสงครามรัสเซียยูเครนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นตัวการที่ทำให้ อิสราเอลโจมตีหนักกับอิหร่านนะคะ สงครามตะวันออกกลางอาจจะดุเดือดขึ้นหรือไม่นะคะ แล้วก็ท่าทีของเขาต่อจีน มันก็ทำให้เราก็กังวลใจปัญหาที่เป็นความขัดแย้งในพื้นที่ของเอเชียด้วยเหมือนกันนะคะ ภูมิรัฐศาสตร์โลก สงครามแต่ละสมรภูมิในยุคของทรัมป์ สองจุดศูนย์ มันจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็จะดูเดือด พอสมควร นะครับ กับจีนเนี่ยหลายฝ่ายก็คาดการณ์แต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้องบอกว่าคุณทรัมป์เขาจะมีอะไรที่หักมุมอยู่เสมอ มันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ แต่ว่า เราเข้าใจดีถึงความแปรปรวนถึงการหักมุม นะครับของเขาก็จริงแต่ว่า ในในในยูเครนเนี่ยเราได้เห็น ว่ามันสอดคล้องกับ ที่เขาคิดมานานว่ามันไม่ดีกับ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจยุโรปก็ชะลอตัวลงหนักเข้าไปอีก ราคาพลังงานสูงขึ้นไปจนชนเพดานเหลือเชื่อใครที่ไปยุโรปจะตกใจกับ เรื่องราคาค่าครองชีพมากกว่าที่อเมริกาเยอะเลย
ค่ะ
นะครับแล้วบรรยากาศก็ไม่ค่อยดี ความกลัว รัสเซียก็เต็มไปหมด นะครับ แล้วปรากฏว่าทรัมป์ก็คุยกับประธานาธิบดีปูตินได้เนี่ยพวกทางยุโรปไม่คุยเลยเยอรมันคบหากับ รัสเซียมานาน นะครับ ขุดท่อก๊าซลงทุนไปเป็นพันล้านตอนนี้ไม่คุยกันเลย ซึ่งทรัมป์บอกวิธีการแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรเพราะมันต้องคุย คุยกับเกาหลีเหนือถึงมันจะไม่ดีขึ้นบรรยากาศมันก็ดีผลมันยังไม่ออกมาก็ดีนั้นเขาจะคุยกับประธานาธิบดีปูติน เขาจะบอกให้ประธานาธิบดีปูตินมาเจรจากับทางยูเครนแล้วก็จะกดดันยูเครนด้วยวิธีการ ลดความช่วยเหลือทางการทหารทางการเงินลงยูเครนก็คงต้องคุยถึงไม่คุยก็แพ้อยู่ดีถ้าไปคุยอาจจะแพ้น้อยหน่อยแล้วสุดท้าย นะครับ บริเวณ ที่รัสเซียยึดไปแล้วครองอยู่ขณะนี้ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาบอกว่าจะแบ่ง อันนี้เป็นสูตรของทางทีมทีมที่ปรึกษาทรัมป์ว่าก็จะแบ่ง ให้ ยูเครนกลับไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่มากแล้วให้รัสเซียสถาปนาเป็นรัฐกันชนกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ตกลงกันได้จริงๆก็น่าจะยุติไม่ยากนะครับไม่ยากสงครามที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงว่าเขาว่ารัสเซียเสียชีวิตไปเยอะมากหลายแสน เพนตากอนบอกว่าน่าจะห้าแสนขึ้นไป ห้าแสนนะครับ ไม่ใช่ห้าหมื่น ไม่ใช่ห้าพันนะครับห้าแสนนี่ดูไม่ออกแล้วโหขนาดนั้นครึ่งล้าน นะครับแล้วยูเครนก็ สู้หมดตัว หมดใจนะครับแต่ตอนนี้อาจจะถอดใจถ้าดูทรัมป์ไม่สนับสนุนนะครับนี่ก็เดือดร้อนมากแต่ว่าพอสงบปุ๊บ บรรยากาศก็ดีนักท่องเที่ยวก็กลับมาเมืองไทยแน่จากยุโรปนะครับ ไม่ต้องพึ่งนักท่องเที่ยวจีน เกาหลี จากเอเชียอย่างเดียวแล้วก็ได้นักท่องเที่ยวคุณมีคุณภาพยุโรปมาด้วย ราคาพลังงานก็อาจจะดีขึ้น ทองที่คุณกีตาร์ซื้อไว้ตุนไว้แต่ว่าจะต้อง รอไว้ให้ลดหนักกว่านี้แล้วค่อยขายก็ต้องคงต้องขายแล้ว หรือว่ารีบขาย นะครับเรื่องพวกนี้ก็ทำให้หลายคนบอกว่าทรัมป์จะเข้าใจดีที่สุด แล้วก็เป็นนักธุรกิจก็ไม่มีใครอยากเห็นสงคราม อันนี้คือ ยุโรปแล้วก็บีบให้ เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสออกเงิน ออกตัวให้มากกว่านี้ สบายใจทรัมป์เลยได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง นะครับอันนี้ผมคิดว่าคนบอกว่าเนี่ยเหมาะกับทรัมป์กับเรา เหมาะกับอเมริกาในช่วงนี้ที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงในหลายเรื่อง
อืม
ทำอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ลงเร็วไม่ลงแรง ไม่กระแทกนะครับ
อืม แปลว่าคือสงคราม
คนตะวันออกกลาง
จะ จะจบในยุคของทรัมป์แน่นอนใช่ไหมคะ ในสมัยนี้เนี่ยเราเห็นสงครามรัสเซีย-ยูเครนจบแน่
ผมคิดว่ามัน the beginning to the end ชัดเจนมันเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบจะเร็วจะช้าก็ เมื่อชั่วโมงที่แล้วยังไม่แน่ใจว่าสภาจะคุมโดยใครเขาจะให้จบจริงอย่างที่ประธานาธิบดีเสนอแต่ตอนนี้ถ้าสภาไปทั้งทั้งสองสภาแบบนี้มันก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นถึงจะเร็วยังไงผมคิดว่าลึกๆทรัมป์หรือว่ากระทรวงกลาโหมอเมริกันฝ่ายความมั่นคงคนอเมริกันโดยทั่วไปก็ยังเป็นห่วงรัสเซียอยู่นิดๆว่าถ้าไปยอมทั้งหมดก็เกิดเรื่องเหมือนกัน นะครับ เอ่อก่อนอื่นต้องขอบคุณเฟลรัสเซียหรือเปล่าไม่ทราบ นะครับ ว่าช่วยให้เลือกตั้งถล่มทลายแบบนี้หรือว่ามันคุณกีตาร์ก่อนว่าจะ ว่าจะสูสีแต่จริงๆไม่สูสีนี่เป็น fake news ของใครกันแน่ นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คนอเมริกันก็อาจจะไม่อยากให้ทางประธานาธิบดีทรัมป์ คนใหม่คนที่สี่สิบเจ็ดเนี่ยไปเจรจาอะไรมากเกินเหตุกับรัสเซียแต่ก็อยากจะให้จบ แต่ตะวันออกกลางจะไม่จบง่ายเท่าที่ หลายฝ่ายคาดในยูเครนกับรัสเซีย ตะวันออกกลางนี่มันมีตัวแปรสำคัญคืออิหร่านจะติดอาวุธนิวเคลียร์อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ จะต้องชะลอจะต้องกดดันต้องทำลายความสามารถ ถ้าทำได้ ทั้งสองพรรคเนี่ยก็สนับสนุน แล้วก็แปลกที่เดโมแครตก็สนับสนุน เยอะนะจนคะแนนเสียงที่ไม่ใช่คะแนนเนี่ยเสียหายครับมีอยู่หลายแสนคะแนนก็แฮร์ริสต้องไปหาเสียงว่าจะไม่สนับสนุนแล้ว นะครับจะยุติแต่ว่าตรงเนี้ยในความเป็นจริงใครเข้ามาก็ตาม ก็คงจะต้องเดินหน้าต่อสนับสนุนอิสราเอลกับพันธมิตรอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียแม้แต่ ยู เอ อี นะครับกาตาร์พวกนี้ให้ให้เดินหน้ากดดันอิหร่านไปเรื่อยๆถ้าติดอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ต้องกดดันอีกหนักขึ้นไปอีกอเมริกันจะไม่ลงไปเผชิญหน้ากับอิหร่านโดยตรงยังไม่ถึงเวลายังไม่เข้มแข็งพอก็เคยเจ็บปวดมาแล้วกับการที่โดนอิหร่านขับไล่ออกมาจากอิหร่านจับตัวประกันอยู่ตั้งนานสมัยประธานาธิบดีคาร์เตอร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่เข้าไปยุ่งมาก แต่จะลำบากเราเลยถ้าสงครามตรงนั้นมันยัง ยืดเยื้อเพราะว่าคนไทย ที่เสียชีวิต ไป หลายครั้งแล้วนะครับก็จะอันตราย และจะกลับไปทำงานได้ยาก นะครับการฟื้นฟูการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมก็จะช้า หลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยที่ควรจะอาสาไปช่วยด้วยอย่างเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียก็คงต้องรอ นะครับกว่าจะ นานาชาติสหประชาชาติตกลงกันได้ว่าจะไปฟื้นฟูฉนวนกาซาเนี่ยใช้เวลาแต่ถ้าฟื้นฟูได้ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ว่า เงื่อนไขมันยากครับพี่ต้า มันมาจากการตั้งรัฐปาเลสไตน์ มันมาจากความขัดแย้งทาง ประวัติศาสตร์นะครับมันมาจากรัฐบาล อิสราเอลค่อนข้าง ก้าวร้าวค่อนข้าง นิยมใช้กำลังโดนกดดันจากฝ่ายขวาจัด แล้วตอนนี้ที่เราพูดเนี่ยก็ทยอยเอาคนกลับเข้าไปทางตอนใต้ของเลบานอนเพราะเขาผลักฮิสบาลาขึ้นมาได้แล้วเขาก็เอาคนวางหลายหมื่นคนเป็นการสร้างอาณานิคม นะครับพัฒนาตัวเองไม่ทราบหนีบคนงานไทยอีกหรือเปล่า ถ้าหนีบไปอีกยุ่งครับ กระทรวงต่างประเทศก็ออกมาแถลงแล้วของเราว่าไม่ไม่ไม่สนับสนุนให้ไป เวลาไปก็จะไปอยู่ใกล้กับพื้นที่เหล่านี้อันตรายมาก เพราะฉะนั้นตะวันออกกลางก็ยังไม่ดีครับ แล้วก็ วันนี้ก็มีข่าว การใช้กำลังระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านหรือการเตรียมที่อิหร่านจะโจมตีอิสราเอล อันนี้ก็ เป็นกังวลกันพอสมควรแล้วก็คงจะเป็นกังวลต่อไป นะครับแล้วก็แต่ว่าทรัมป์ก็ยังมีโอกาสที่จะ ตั้งทีมแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องถ้านโยบายการ ลดความขัดแย้งในยูเครนสำเร็จผมว่าเขาก็จะมา มองตรงนี้มากขึ้น เอาเอาพลังที่เหลือเพราะว่าตรงนั้น ก็ประหยัดได้ปีละหลายหมื่นล้านตอนนี้เป็นแสนล้านที่ให้ยูเครนตอนนี้ก็ประมาณ สองหมื่น ล้านที่ให้กับอิสราเอลไปปีที่แล้ว ก็ประหยัดได้อีก นะครับแล้วก็น่าจะดีด้วยนะครับ แต่ที่ยังยากอยู่ คือกับจีนในทะเลจีนใต้กับไต้หวันตรงนี้อเมริกันก็จะถอยยากตอนนี้กองเรือมันทุกเครื่องบินเต็มไปหมด ป้วนเปี้ยน ถ้าปักหลักชั่วคราวได้อย่างเช่นไปใช้ฐานทัพในฟิลิปปินส์ก็เอา ในออสเตรเลียอเมริกันก็มีฐานทัพอยู่แล้วเยอะ ในเวียดนามก็เล็ง อยากจะสร้างฐานทัพอีกทั้งที่เคยเป็นศัตรูเก่า เมื่อไหร่มีงบประมาณมากขึ้นก็จะกลับ ตรงนี้ก็ต้องระวังครับก็จะเป็นพื้นที่ขัดแย้งเพราะไต้หวันจะเป็นตัวแปรสำคัญ ครับภูมิรัฐศาสตร์ ก็จะสรุปไม่ไม่เปลี่ยนมากนะครับไม่เปลี่ยนมากแต่จะเข้มข้นขึ้น ครับกับจีนกับพันธมิตรของจีนกับคู่ค้าที่เขามองว่าเอากำไรเกินเหตุการเมืองอาจจะไม่ได้สนใจมากเท่ากับการค้า ว่า สุดท้ายความสัมพันธ์ กับแต่ละประเทศก็แล้วแต่ว่า ใครทีมไหนจะเจาะขนาดไหนว่าโดยพื้นเขาไม่สนใจเท่าไหร่ ถ้าสนใจป่านี้ นะครับมาชมตลาดเราแล้วมาเดินเล่นแถว วัดไทยแล้วก็ไม่สนใจ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ จุดที่เราอยากจะทราบแล้วก็ถามอาจารย์เป็นช่วงท้ายนะคะ คือความสัมพันธ์ของทรัมป์ในยุค กลับมาอีกครั้งเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ กับไทยนะคะ มันแนวโน้มมันน่าจะเป็นอย่างไรคะ เราเป็นประเทศหนึ่งเหมือนกันที่เราก็เกินดุลกับเขานะคะ และล่าสุดเราก็ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ที่แนบชิดกับจีน เราสมัครเข้ากลุ่ม บริกส์ นะคะ แม้ว่าโอเคเราสมัครเข้า โอ อี ซี ดี ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอเมริกาในยุคของทรัมป์ในรอบนี้เนี่ยมีโอกาสจะเป็นยังไง หรือว่าอาจารย์มีข้อเสนอแนะให้เราจะต้องตั้งรับอย่างไรคะอาจารย์
ครับ ข้อเสนอแนะ เชิงรุกดีกว่าครับตั้งรับมันดู ไม่ทันใจคนสมัยใหม่ นะครับมัวมาตั้งรับ อยู่เดี๋ยวก็แพ้กันไปหมดเออเชิงรุกดีกว่าคนสมัยใหม่อาจจะ พอใจกับการรุกไปข้างหน้านะครับอ่าก็จะต้องเดินหน้าเข้าไปหาอเมริกันเดินหน้าไปหาจีนให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับสร้างสมดุลใหม่ ลดความกลัวของอเมริกันว่าเราเป็นลูก อ่า อะไรนะครับลูกน้องจีนไปแล้ว ไม่จริงประเทศไทยไม่เคยอยากลูกน้องใคร แต่ว่าเราก็จะต้องไปเจรจากับจีนว่าไม่เอาแล้วนะทุทุน เทาเนี่ยเราอยากจะได้การลงทุนที่มีคุณภาพถ้าคุณจะย้ายฐานการผลิต มาเพราะคุณเข้าตลาดอเมริกันไม่ได้คุณมาไทยได้ไหมแต่หลายคนบอกว่าอาจารย์เราก็จะโดนคว่ำบาตรจากอเมริกันในระดับ สอง second tier ผมก็บอกว่าก็เป็นหน้าที่อาจารย์นั่นแหละครับผู้เชี่ยวชาญไปหาทางอย่าให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพันธมิตรของอเมริกันหลายประเทศก็ทำแบบนั้นไต้หวันก็ทำไต้หวันนี่แหละครับใกล้ชิดกับอเมริกันแต่ว่าได้รับทุน จีนได้รับเทคโนโลยีจีนสลับไปสลับมาก็ไปลงทุนในจีนครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะทำแบบนั้น นะครับเหมือนการเชิงรุกเข้าไปญี่ปุ่นเนี่ยครับพันธมิตร ใหญ่ของอเมริกันเดี๋ยวก็ลงทุนในจีนนั่นเยอะทำไมทำได้ ในทางกลับกันจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทั้งที่ไม่เท่ากับญี่ปุ่นครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะทำให้เราต้องคิดใหม่ในการเดินหน้าที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลขึ้น กับจีนกับสหรัฐนะครับ หลายเรื่องที่สหรัฐสนใจต้องการให้เราซื้อสินค้าเข้ามากขึ้น ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่มากขึ้นเขาจะได้ลดการขาดดุลกับเรา นะครับแล้วเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยแต่งตัวชัดเจนอย่าเป็นพวกจีนการไปสมัครเป็นบริกส์เนี่ยเดโมแครตก็จะโกรธมาก คุณกีตาร์เห็นไหมมาถามเราว่าคุณสมัครไปทำไม จะชี้หน้าคุณกีตาร์อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่า อันเนี้ยเขามองว่าบริกส์เป็นการเมือง บริกส์เป็นพวกจีน เราก็ต้องเอาไปที่ให้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่ยังไงเราเข้าไปในลักษณะไหน ถ้าอธิบายไม่พอเราก็ต้องทำให้เห็นว่า เราร่วมมือกับอเมริกันในหลายเรื่อง แต่อเมริกันก็จะไม่พอใจอยู่ดีแต่ว่าก็ต้องรับฟัง ความเห็นแต่เพราะว่าความเห็นเราไม่ชัดเจนการตัดสินใจ กระทรวงต่างประเทศอาจจะไม่อยู่บนฐานของ คะแนนเสียงประชาชนจริงๆ อ้างได้ว่านี่เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการอเมริกันก็ชอบให้เราอ้างประชาชน ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับฐานใหม่ ในการมีความสัมพันธ์กับสหรัฐให้ดีแล้วก็ทรัมป์ก็มองไทยเป็นหนึ่งในพันธมิตร ที่เขาเคยมองสมัยแรกนะครับว่าถ้าไทยอยู่กับเขาหลายๆเรื่องเนี่ยเขาก็จะสบายขึ้นในการจัดการจีน อันนี้เป็นเวลาที่เราต้องคิดแล้วว่าอะไรบ้างที่เราจะเสนอทรัมป์ว่าเราจะช่วยอะไรที่ทำที่จีนทำผิดกติกาแล้วเราคิดว่าไม่ค่อยดี นะครับ แล้วเราจะช่วยอเมริกา อันนี้เป็นเวลาสำคัญสำหรับเรา ถ้าเราไม่กล้าอเมริกาบอกเห็นไหม คุณกีตาร์เห็นไหม ผมบอกคุณกีตาร์แล้วว่าเมืองไทยนี่แหละ ไปร่วมมือกับจีน แต่ถ้าเราบอกไม่ใช่เราทำตรงนี้ให้ จะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าทรัมป์ก็จะพิสูจน์ว่าคุณเป็นมิตรกับเราหรือเปล่า เขาเป็นคนแบบนั้น นะครับถ้าคุณเป็นมิตรคุณพิสูจน์มา ถ้าพิสูจน์ได้ปุ๊บผมคิดว่าเราก็เข้าไปอยู่ในจอเรดาร์เขาใหม่ แต่ว่าด้วยความระมัดระวังว่า จีนบอกอ๋อคุณเปลี่ยนใจเหรอได้ได้ มีเรื่องกับผมแน่อย่างเงี้ยมันก็ดีกับเรา นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน การดำเนินการเชิงรุกต้องทำแต่ทำยังไงให้มันเกิดสมดุลใหม่อีกระดับที่สูงขึ้น สมดุลใหม่เนี่ยเวียดนามทำได้แล้ว แฟนคลับถามว่าอาจารย์พูดอะไรไม่รู้เรื่อง สรุปว่าแบบเวียดนามครับ ทำทำแบบเวียดนามให้ทั้งจีนและอเมริกันเอาใจ นะครับให้ทั้งจีนและอเมริกันสนใจ
อืม
แล้วแฟนคลับบอกว่าก็ทำได้เหรอเราก็บอกว่าเคยทำแล้วครับสำเร็จไปแล้วเวียดนามนะครับเอาเอาอย่างเรา เราก็ต้องกลับมาทำใหม่เจ้าตำรับ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องรีบทำเลยครับ คือปรับสมดุลกับกับรัฐบาลใหม่ของ
ค่ะ
ริพับลิกันซะเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมโยง กับกลุ่มคน ที่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆ ซึ่งในริพับลิกันดีอย่างมีไม่มาก เดโมแครตเนี่ยหลากหลายมาก ก็ก็ง่ายที่จะคุยโดยตรงนะครับ แล้วก็มีทูตหลายคนนะครับ
ใน
คุณกีตาร์ลองดูในระบบออนไลน์เนี่ยมีอดีตทูตหลายคนเขาอาสานะครับ ว่าตั้งผมตั้งผม ผมยุทธศาสตร์ในการปรับสมดุลปรับความสัมพันธ์ กับอเมริกันนะครับ ถ้าเชื่อผมเนี่ยเดี๋ยวได้ดีแน่ ก็ก็ลอง รัฐบาลไทยก็ควรจะเชิญเขาไป นะครับคลี่ คลี่ความคิดพวกนี้ที่ว่าทำได้จริงไหม
ความท้าทายครั้งใหญ่โลกยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิง มาพบกันในงาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ กับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศกว่า สิบห้า ท่าน พร้อมดินเนอร์และ Networking Session ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event